พี่น้อง พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ข้อยสิพากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิพาผัดกุ้งพี่น้อง <coughs> ใส่ถั่วลันเตาเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ หุงข้าวไว้หม้อบักใหญ่พี่น้อง ดำๆ นะเห็นบ่ สุกแล้ว ผัดกุ้งใส่ถั่วลันเตาพี่น้องนี่ ผัดกุ้งใส่กระเทียมใส่พริกนี่ สุกแล้วกุ้ง ใส่ถั่วลันเตานะพี่น้องเนาะ นี่ ถั่วลันเตาก็ซื้อมาอัน สามห่อ 50 พี่น้อง นี่ แล้วก็ใส่แครอทน้อยหนึ่งพี่น้อง แครอทกับถั่วลันเตา เห็นบ่ น้อยหนึ่ง เสียดายมัน <laughs> มันเหี่ย พี่น้องนี่เห็นบ่ ผัดกุ้งใส่ถั่วลันเตาพี่น้อง แต่บ่ได้ปรุง ข้อยสิปรุงได้บัดนี้ ข้อยปรุงก่อนพี่น้อง ซอสภูเขาทอง ข้อยบ่มักใส่รสดีเด้อพี่น้อง ข้อยมักใส่ผงชูรสเอา ข้อยบ่มักใส่รสดี น้ำตาลพี่น้องเนาะ ผัดง่ายๆ นี่แหละ น้ำตาลก็ไม่ต้องหวานมากพี่น้องเนาะ กับข้าวบ่ต้องหวานมาก บ่แม่นของหวาน ผงชูรสพี่น้อง ผงชูรสก็หลายเติบ <laughs> จึ๊ดหนึ่งพอ เท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่ต้องให้มันสุกหลาย ให้มันกรอบๆ นะพี่น้องเนาะ นี่กรอบๆ หวานๆ ผักบุ้งใส่ถั่วลัน โอ้ย ผัดผักบุ้งว่าซั่น ผัดกุ้งใส่ถั่วลันเตาพี่น้อง นี่นะ ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อุ้ย เหี่ย ถั่วลันเตาข่อยเหี่ยแหม 50 บาทเด้พี่น้อง กุ้งก็ 50 ถั่วลันเตาก็ 50 รอให้มันสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ที่จริงน่ะก็ข่อยมักดิบๆ เด้พี่น้องเนาะ ให้มันลวกไฟหน่อยเดียวนี่มันจั่งแซ่บกรอบดี แล้วก็ซิมเบิ่งถั่วลันเตากัน ได้ที่แล้วพี่น้อง หวาน เอาอีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง กำลังกรอบเลยพี่น้อง ซิมเบิ่งรสมันจักหน่อยกัน รสชาติมันเป็นยังไง ชิมดูก่อน พี่น้องพอดีเลยอะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย มือข่อยคือเที่ยงแท้วะ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณ 3 นาทีพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยก็คือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หลายเติบค่อยมาผัดใส่น้ำมันหอย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปิดแก๊สแล้ว เตรียมตัวกินข้าวกันนะพี่น้องเนาะ เอา ข่อยขออนุญาตเตรียมตัวตักข้าวกันเด้อ พี่น้อง เสร็จแล้ว ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งเนาะ แล้วก็ใส่แครอทน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่แหม เบิ่งชัดๆ เห็นบ่ ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับข่อย กับข้าวถ้วยหนึ่งมื้อนี้เนาะ นี่ อยากกินข้าวแหมพี่น้องเนาะ หิวข้าว ข่อยสิพากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะ เอา มาเฮาโซโล่กันโลด หิว โซโล่กันเลยเรา สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้เดิกแล้วเด้พี่น้อง 3 ทุ่มครึ่ง <laughs> เลิกงานซะสิแต่งแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานกินข้าวเดิกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผัดถั่วลันเตาเด้อพี่น้อง เมนูข่อย ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งพี่น้อง แล้วก็ใส่แครอทน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะ กินข้าวเดิกนำกันเด้อพี่น้อง 3 ทุ่มครึ่งแล้ว หิวข้าว มื้อนี้หิวข้าว ข้าวถ้วยหนึ่งนี่พี่น้อง คันตักขายก็สิประมาณสองจานนี่แหละพี่น้อง ก็หิว กินข้าวนำกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์แล้วพี่น้อง เลิกเดิกเด้ข่อย เลิกเดิกแล้ว มื้ออื่นก็สิหยุดเนาะ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดงานบ้านพี่น้อง จานบักใหญ่เลยพี่น้อง มากินนำข่อยเด้อ กินแล้วแล้วข่อยหิว ข่อยซิมก่อน ข่อยซิมก่อน แซ่บพี่น้อง มากินข้าวนำข่อย มา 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 ผัดถั่วลันเตา ข้าวฮ้อนๆ ข้าวหัวก็หุง พี่น้องมากินนำกัน แซ่บอีหลีเด้อนี่ ถั่วลันเตากำลังหวานเลยพี่น้อง นี่ไหม เอาขึ้นอยาก ข้อยหาถั่วลันเตาบ่ได้ ของมื้อนี้ข้อยเห็นพอดีพี่น้อง หิว กุ้งตัวน้อยๆ นึงดอก สามถุง 50 พี่น้อง ถั่วลันเตา กุ้งกะจานละ 50 ซื้อตลาดใกล้สิวายแล้ว ข้อยหิวข้าว มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บ เวลาเราไปซื้อร้านมันคือบ่ได้รสชาตินี้เหรอ ฮะ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้น้องข่อยบ่อยู่ มันไปเอารถพี่น้อง เอารถไปเข้าศูนย์ไปซ่อม เซ็นเซอร์เกียร์มันมีปัญหา เบิด 15,000 พี่น้อง ก็เลยมาช้า ข้อยก็กินผู้เดียวเนี่ย มื้อนี้ก็ได้ หิว แซ่บไหม กุ้งน้อย ตัวน้อยๆ นึงบอก พี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เด้อเขา จานนี้กินได้ประมาณสามคนพี่น้อง คันซื้อก็สิร้อย เป็นร้อยกว่าพุ้นล่ะ 150 พุ้นล่ะ แต่ข้อยสิกินผู้เดียว <laughs> เพราะว่ากุ้งก็ 50 แล้วพี่น้องเนาะ ถั่วลันเตาก็ 50 ก็เป็น 100 แล้ว ค่าฝีมือเฮ็ดอีก ประมาณ 150 ข้อยบ่เว้าหลายดอกข้อยหิว พี่น้องสิถามว่ามันแซ่บบ่แซ่บมันแซ่บเด้อพี่น้องเนี่ยนัวนัว ใส่น้ำมันหอยเข้าไปน้ำตาลผงชูรสหน่อยนึง ซอส มันข่อยหิวข้าวนะ มันข่อยหิวข้าวแน่มันจังแซ่บอ่ะ ใส่หมักพริกพร้อมพี่น้อง กระเทียมก็บ่ได้ตำดอกอันปาดเป็นแผ่นๆใหญ่ๆเอาหมักกระเทียมมันโทนใหญ่ กระเทียมยักษ์ หิวข้าว ข้าวข้อยสิเบิดบ่หือ คือหลายแท้ ไปเฮ็ดงานอาหารก็บ่ค่อยถูกปากพี่น้อง เนาะ ดีแต่เฮ็ดกินเองนี่ล่ะ ตักน้ำมันใส่จักหน่อยก่อน กุ้งก็ได้ประมาณ20ตัวนี่แหละพี่น้อง ไปหน่อย ข้อยหิว มาเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าวนะ เอิ้นยากเด้อพวกเจ้านี่ <laughs> มาแม่ ถ้าข่อยหิวข่อยบ่ได้เอิ้นยากเด้อข่อยนั่งกินน้ำรถเด้อคันข่อยไปบ้านผู้ใด <laughs> พี่น้องน่าสิบ่เบิดดอก <laughs> หลาย ถ้ากินเบิดนี่ก็บ่แม่นคนหรอกข้อยว่า มื้ออื่นวันหยุดก็สิเฮ็ดงานบ้านพี่น้อง ข้อยวางกับพื้นบ่ได้ ข้าวมันเหลียวบ่เห็น มันต้องกินแบบนี้ พี่น้องเอ้ย สิเบิดอีหลี พี่น้อง ข้าวเหลืออยู่น้อย แซ่บไหม แครอท พี่น้อง คันบ่เบิดก็เหลือน้อยหนึ่งเด้อ ผู้ใดอยากกินก็มาหาข้อยเด้อพี่น้องเด้อ สมุทรปราการ อำเภอเมืองนี่ล่ะพี่น้อง โควิดก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก มีอยู่นิดหน่อย <laughs> ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ ข้อยสิผัดให้กิน นะ เบิดอีหลีพี่น้อง ได้อยู่น้อยหนึ่ง บ่เบิด ได้อยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง ได้อีกจานน้อยๆ อ่ะ กระดาษทิชชู่บ่เห็น แซ่บอิ่มพี่น้อง อืดแล้ว พี่น้อง ข้อยกินอิ่มแล้ว ข้อยก็สิขอโตแล้ว ข้อยมากินอ้างหน้าแล้ว ข้อยก็สิหนีจากพี่น้อง ไปตอบคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปตอบคอมเมนต์ให้กันก่อน มื้อนี้จักว่าผู้ใด ข้อยบ่ได้จับโทรศัพท์เลยมื้อนี้ มื้อนี้จักว่าผู้ใดมาแหน่ เดี๋ยวข้อยสิกลับไปตอบคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้ง แซ่บแซ่บพี่น้อง เนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย